ค่ะทุกคนมาคลิปนี้มาลุ้นเหรียญที่ส่งค่ะเบาๆไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรนะคะ กล่องเบามากอุ้ย ค่ายนี้ค่ะส่งได้บ้านป้านาถนะคะอีกค่ายหนึ่งเขาค่อนข้างจะปัญหาเรื่องการขนส่งปลายทางช่วงบ้านป้านาถนะคะที่อื่นไม่เป็นไร ค่ะ อันนี้ส่งมาจาก FC ชาว จังหวัด อ่ะเดี๋ยวดูก่อนจังหวัดอะไรเนี่ย จังหวัด เชียงใหม่ค่ะ โอ้เชียงใหม่เป็นอย่างไรบ้างหนอ FC ป้านาถเชียงใหม่เยอะค่ะ คนเชียงใหม่น่าจะ เป็นนักสะสมเยอะหรือไม่ก็เป็นจังหวัดใหญ่คนเลยเยอะคนก็อะไร มีเหรียญเยอะมีคนเล่นเหรียญมีคนสะสมเยอะส่งมาเยอะค่ะเชียงใหม่ มาดูมีแค่นี้ค่ะ มีของมาแค่นี้นะคะมาดูกันว่ามีอะไร มีหน้าว่ากล่องเบา กล่องโอ้ ทุกคน เหรียญ5 บาทปี 2546โอ้5 บาทปี2546ค่ะทุกคนนี่แหละค่ะเหรียญที่ป้านาต้องการเหรียญที่ป้านาอยากได้เลยเหรียญนี้เลยนะคะเพราะว่าเป็นอะไรที่ ซื้อง่ายขายคล่องค่ะ เป็นอะไรที่เหรียญที่ยังได้รับความนิยมอยู่ยังขายได้ อยู่ตลอดอย่างเหรียญอื่นๆน่ะเขาขายยากแล้วค่ะชั่วโมงนี้นะคะเขา drop ลงไปค่ะแต่เหรียญนี้ยังได้อยู่ราคาก็จะลงมานิดนึงนะคะจากเมื่อก่อนเคยขายได้500-600ตอนนี้ก็ขายได้ไม่ถึงนะคะจากเมื่อก่อนป้าเคยรับซื้อ500ตอนนี้เหลือ300ค่ะ ถ้าพูดถึงเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้ราคาทุกสิ่งอย่างเลยนะคะของสะสม ป้านาก็อยากให้ราคากลับมาดีๆเหมือนเดิมอันนี้นะคะส่งมาทั้งสิ้นนะคะ ส่งมา12 เหรียญค่ะ1โหล12คูณ300เฉพาะนี้นะคะเฉพาะ46ค่ะ12คูณ300เป็นเงิน12คูณ300เป็นเงินอุ้ย 3,600 ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะส่งมา1 2 3 4 5 6ส่งมา60 บาทค่ะทุกคน60 บาทขายได้ 3,600 ค่ะ ใช่ไหม60 บาทเนาะ10 20 30 40 50 60ใช่ หน้าเหรียญคือ60 บาทถ้าคุณใช้ไปนะคะถ้าท่านผู้ชมนะถ้าเผลอใช้ไปไม่ได้ดูพศนะไม่ได้ดูก่อนนะ ก็จะใช้เป็นซื้อของได้60 บาท60 บาทนี้กินก๋วยเตี๋ยวได้ชามหนึ่งเนาะกินข้าวได้มื้อหนึ่งอะไรประมาณนี้60 บาทข้าวกับน้ำอะได้มื้อหนึ่งพอดีนะคะแต่ถ้าส่งมาขายไปหน้าเห็นไหมคะ ได้ 3,600 นี่แหละค่ะที่ป้านาถบอกว่ารับสตังค์ทอนมาก่อนใช้ไปต้องดูพศก่อนนะคะเนี่ยดูที่พศอย่างเดียวเลยไม่ต้องดูอะไรเลยของป้านาถนะคะไม่ได้รับซื้อเหรียญแปลกเหรียญหายากอะไรนะคะเหรียญพศเหรียญหมุนเวียนปกติเลยเนี่ยค่ะ2546สตังค์ทอนนะคะเหรียญพวกนี้เหรียญผ่านใช้นะคะจากระบบสตังค์ทอนทั้งนั้นเลย ระบบสตังค์ทอนรับสตังค์ทอนมาพลิกดูพศเจอ2546นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ300 บาท ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะช่วงก่อนหน้านี้สักปี2ปีนะรับซื้อ500อ่ะ ก็ลดลงลดหลั่นลงไปเรื่อยๆแล้วแนวโน้มเป็นข้างหน้าป้านาถก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะหลายคนถามว่า มีแนวโน้มเป็นอย่างไรป้านาถก็ตอบไม่ถูกเนาะอยู่ที่เศรษฐกิจแหละก็อาจจะดีขึ้นเนาะเพราะว่าเขากระตุ้นเศรษฐกิจใครรับเงินหมื่นแล้วก็มาซื้อเหรียญป้านาถได้นะป้านาถขายให้ค่ะ นะคะ ใครได้เงินหมื่นแล้วมาซื้อเหรียญป้านาถได้เลยอันนี้ด้วยนะคะอันนั้น 3,600 แล้วเดี๋ยวดูอันนี้ อันนี้เขาเขียนว่า500 บาทเขาเขียนมานะคะ500 บาทเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ค่ะเนี่ยที่ซองเขาเขียนมาเนี่ย500ขวางก็เขียนว่าขวาง500ขวางจะขวางแบบไหนมาดูกัน อันนี้ด้านหัวเนาะด้านหัวแบบนี้อะ ถ้าเป็นเหรียญ หมุนเวียนปกติหัวก้อยเขาจะสลับกันใช่ไหมคะ หัวก้อยหัวขึ้นก้อยก็ต้องลงถ้าเหรียญหมุนเวียนนะแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึก หัวขึ้นแบบนี้ก้อยก็ต้องขึ้นตามกันใช่ไหมคะแต่อันนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนรัชกาลที่9ปีพศเรายังไม่รู้ยังไม่ได้พลิกไปดูนะคะอันนี้เหรียญหมุนเวียนเอามาดูกลับดู ปึ๊บ กลับด้านนี้ โอ้เขาขวางค่ะทุกคนขวางค่ะขวางไม่ได้สลับตรงกันข้ามนะคะเพียงแต่ขวาง ดูใหม่อีกรอบนึงค่ะ อ่ะปีดูปีก่อน2556อ๋อ56เนาะไม่ใช่56ของรัชกาลที่9 2556อันนี้นะคะด้านก้อยค่ะด้านก้อยแบบนี้นะคะด้านก้อยถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะคะป้านาขออนุญาตกลับแบบเหรียญหมุนเวียนเนาะเหรียญหมุนเวียนเขาจะต้องกลับขึ้นลงแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ เฟืองก็ปกติเนาะ ขวางค่ะทุกคน นี่ปี2556ขวางค่ะขวางอ่ะกลับมาดูอีกรอบนึงเพื่อความมั่นใจนะคะนี่กลับดูช้าๆนี่ขวางค่ะ ก็น่ารักดีนะ2556ค่ะ เป็นเรียกว่าพระเศียรขวางนะคะ ขวางเจ้าของเหรียญเจ้าของที่ส่งมาเขาเขียนว่า500 บาท แต่ป้านาซื้อไม่ถึงหรอกนะ เพราะป้านาไม่ได้นิยม ถ้าไปขายร้านที่เขาเล่นอันนี้โดยเฉพาะก็อาจจะได้ก็ได้เนาะแต่ป้านายังไงป้านาก็ คือไม่ได้ เป็นที่นิยมของป้านานะคะป้านาชอบป้านาเล่นนะคะ แต่ก็ไม่ได้ ให้ความสำคัญเขามากนัก เหรียญผิดปกติเหรียญผิดปกติอะค่ะป้านาไม่ได้เน้นตรงนั้นป้านาเน้นเฉพาะพศเหรียญหมุนเวียนที่มีดูที่พศเท่านั้นนะคะ นี่เลย อันนี้ขวางนะคะเรามาดูอีก2เหรียญที่อยู่นี่อันนี้เป็นเหรียญขวาง อันนี้เป็นโอ้รัชกาลที่10แล้ว เมื่อกี้รัชกาลที่9 2เหรียญเขาก็เขียนว่าพระเศียรขวางเช่นกัน แต่เขาแยกมา มี2เหรียญนะคะ นี่รัชกาลที่10ปีพศ2564 อันนี้พศ2564เช่นกันอ่ะให้ดูด้านไหนด้านนี้ก่อนด้าน ดูทีละเหรียญเนาะอันนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าเป็น เหรียญหมุนเวียนพระเศียรเขาก็ ขึ้น ด้านก้อยก็จะต้องลงใช่ไหมคะเรามากลับแบบเหรียญหมุนเวียนเหรียญหมุนเวียนเขาต้องกลับแบบนี้เนาะ โอ้เอียงนิดเดียวค่ะเอียงนิดเดียว นะคะน้อยค่ะน้อยไม่เยอะไม่เยอะ เนี่ยค่ะ ค่ะเอียงนิดเดียวค่ะเอียงน้อยนะคะเอียงน้อยเอียงค่ะไม่ใช่ขวาง ดูเหรียญนี้ เอียงค่ะเอียงนิดเดียว นะคะเอียงอ่ะเดี๋ยว วิธีดูที่ชัดเจนที่สุดป้านาจะทำอย่างนี้ให้ดู เนี่ยอย่างนี้นะคะ อันนี้ด้านก้อย กลับมาด้านหัวเนี่ยค่ะเอียงค่ะเอียงน้อยเอียงนิดเดียวไม่มีผลอะไรหรอกแบบนี้นะ ป้านาไม่ ได้ให้ความสำคัญค่ะนะคะแบบนี้ค่ะสวัสดีค่ะ